ท่านก็บอกว่าจนอะไรก็อย่าจนปัญญา ครับจนอะไรก็ไม่เท่ากับจนปัญญา ขันจนปัญญาเนี่ยเบิดได้ขนาด เบิดเลยบ่มีทางไป แม้นจนทรัพย์สินเงินทองมันก็หามาได้ จนอันนั้นจนอันนี้ จนเข่าจนน้ำจนเสื้อผ้าหน้าแพรมันก็หามาได้ แต่ว่าขันจนปัญญาเนี่ยตันมืดตึ๊บเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสนาแห่งปัญญา ที่บอกว่าศาสนาพุทธนี่ศาสนาแห่งปัญญาพวกเมื่อในพวกเข้ามาหาปัญญากัน มาแสวงหาปัญญา มาฝึกฝนปัญญามารับปัญญาให้มันเฉลียวฉลาดขึ้น คือการเขาก็ฝนทั่งให้เป็นเข็มนะครับที่ภาษาโบราณผมบอก ฝนทั่งให้มันเข็มมันทู่ๆนะทั่งก็คือหินนี่แหล้ว ฝนไปฝนมาฝนไปฝนมามันก็แหลม มันก็น้อยลงน้อยลงก็เป็นเข็ม นะครับ อันนั้นก็เหมือนกัน สติปัญญาของคนเราถ้าไม่ได้ฝึกหัดไม่ได้ขัดเกลา ไม่ได้อบรม มันก็ทู่นะครับมันก็ทู่ คิดนั่นคิดนี่บ่ออก วันนี้ที่พวกเรามาก็มาฝน มาฝึกมาหัด เราได้รับฟัง สารธรรมรับฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากครูบาอาจารย์ตั้งแต่วันเริ่มต้น เปลี่ยน รูปนั้นรูปนี้มา มาบรรยาย แม้กระทั่งอาจารย์พระครูสถิตเอง ท่านก็ได้ให้คติให้ ข้อแนะนำอันนั้นแหละล้วนแล้วแต่เป็นการสะสมเป็นการฝึกฝน สติปัญญานะครับ ฝึกฝนสติปัญญาให้ ให้แหลมให้คมขึ้น อันนี้แหละคือธรรมะที่นำมากล่าว กับครูบาอาจารย์วันนี้นะครับก็ผมได้ใช้เวลามาพอสมควร รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตสสา ด้วย เดชคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุญบารมีครูบาอาจารย์ ทั้งที่เป็นปกตตาจารย์ทั้งที่เป็นพระมานตะ บุญบารมีที่ญาติโยมสาธุชนได้สั่งสมอบรม ได้กระทำบำเพ็ญมา จงมารวมกันเป็น กำลังที่สำคัญ ได้ส่งผลอำนวยพร ให้ครูบาอาจารย์ทุกรูปญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญใน ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ปราศจากทุกโศกโรคภัยห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติมีดวงจิตสถิตมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกันทุกท่านทุกคนขอ อนุโมทนา